สิ่งที่สำคัญที่สุดยามที่เราพบปัญหาอุปสรรคในชีวิตก็คือกำลังใจ อย่าให้กำลังใจตก การงานการเงินจะตกหรือว่าสะดุดยังไงก็ช่างมันอย่าให้กำลังใจของเราตกตามไปด้วย ต้องประคับประคองกำลังใจเข้าไว้ โบราณเขาสอนว่าหกล้มต้องหกลุก หมายความว่าเมื่อหกล้มหรือว่าพลาดไปก็ต้องลุกขึ้นสู้ใหม่ คนที่ลุกขึ้นมาสู้ต่อเท่านั้นถึงจะถึงจุดหมายปลายทางได้
ถ้ามันอยู่กับที่นี่มันจะง่ายครับ นี่ครับอย่างนี้นะครับ